สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีเมถุนก็คือคนคู่ ชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่ฉลาดอ่อนไหวและช่างซักถาม ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจมากมายและมีความชำนาญในการเข้าสังคมอย่างมาก ชาวราศีนี้มักแสดงออกถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างกันได้อย่างเปิดเผยและมีไหวพริบ ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่าท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่กับบุคลิกด้านไหนของชาวราศีเมถุน ดังนั้นชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม สื่อสารเก่งและพร้อมที่จะสนุกสนานในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเคร่งขรึม คุ้นคิดอยู่ไม่สุขหรือแม้แต่เป็นคนไม่เด็ดขาดได้เช่นกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์มาจับไพ่ ก่อนจะจับไพ่อาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แบ่งสำหรับกลุ่มที่ท่านที่กำลังหลุดพ้นจากความทุกข์จากความทรมานอยู่ณตอนนี้นะครับ หมายความว่าสิ่งที่ดีๆที่ท่านรอคอย สิ่งที่ดีๆที่ท่านได้อ้อนวอน ขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอร้องต่อเทพเทวดาประจำตัวของท่าน ณ ตอนนี้ท่านกำลังจะได้รับแล้วนะครับ การได้รับของท่านนี้นะครับ จะไม่ใช่ว่าได้รับแบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวยขึ้นมาทันตานะครับ แต่จะเป็นการได้รับแบบช่องทางในการที่จะหารายได้ ดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องควรทำควรรับมือคือ ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ลุกขึ้นมาที่จะมองหาช่องทางในการหาเงินนะครับ ณ ตอนนี้ ท่านนั้นต้องเลือกแล้วนะ เลือกว่าจะอยู่อย่างนี้ต่อไปแบบมีความทุกข์อยู่กับความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมชีวิตถึงเป็นเช่นนี้ หรือเลือกที่จะเป็นคนใหม่ เลือกที่จะบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ฉันจะรับแต่ความสุข ฉันจะรับแต่พลังบวก มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับที่ ฟังดวงแล้วก็บ่นก็ยังโทษตัวเองโทษดวงว่าดวงหลายๆอาจารย์ก็บอกว่าจะดีขึ้นแต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นแต่พอเขาเหล่านั้นนะครับได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์อาจารย์ก็ได้พบว่า เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเขารอให้มันดีขึ้นดังนั้นแล้วจะรอแบบนี้อีกนานแค่ไหนก็คงไม่มีวันที่จะดีขึ้นหรอกนะครับถ้าท่านไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอาจารย์ขอเข้าเรื่องเลยนะครับตามหัวข้อว่า เงินก้อนโตจะหล่นทับท่านในช่วงนี้ถ้าได้แล้วให้แบ่งเงินไปทำบุญบ้างนะครับเงินก้อนโตในที่นี้หมายความว่าท่านอาจจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาได้รับโปรเจกต์แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นนายหน้านะครับคนที่เป็นนายหน้าขายที่ขายคอนโดขายบ้านอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะปุบปับมีคนมาติดต่อซื้อแล้วได้รับส่วนแบ่งก้อนโตนะครับ หรือสำหรับท่านใดก็ตามที่ทำธุรกิจณตอนนี้อาจจะมีความโชคดีเกิดมีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามาทำสัญญากันระยะยาวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ย้ำนะครับว่าเป็น คนประเภทที่หลุดพ้นแล้วหมายความว่า เคยทุกข์มาแล้วและปัจจุบันได้พยายามสวดมนต์ทำสมาธิทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะค่อยๆไหลเข้ามาหาตัวท่านเองนะครับ และสำหรับการงานที่จะโดดเด่นนะครับในช่วงนี้ก็คืองานทางด้านของออนไลน์นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจสภาวะโควิดไม่สามารถทำให้คนเรานะครับได้ออกไปนอกบ้านดังนั้นจึงเน้นที่จะอยู่บ้านและช็อปออนไลน์ซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วสำหรับท่านที่ดวงเปิดแล้วควรศึกษาหาความรู้นะครับหา product หาอะไรสักอย่างขึ้นมา และท่านใดก็ตามนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ที่เพิ่งสำเร็จสำเร็จมาแล้วนะครับก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญบ้างนะเพื่อช่วยเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักนะนับตั้งแต่ วันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้ต่อไป คือเรื่องความรักนี่จะไม่ค่อยอยู่ในหัวเท่าไหร่นักมุ่งงานมุ่งหาเงินซะมากกว่านะครับ และส่วนด้านของสุขภาพก็ยังต้องระวังในโรคของอาการนอนไม่หลับ อาจจะนำมาซึ่งความเจ็บป่วยในโรคต่างๆได้นะครับ เรื่องนี้เป็นปัญหาสำคัญมากๆ อาการนอนไม่หลับต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์จะเตือนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเงินเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าได้เงินมาแล้วก็เกิดความโลภเกิดอาการอยากได้โน่นได้นี่ใช้จ่ายจนเกินตัวนะครับ จนลืมในเวลาที่ตัวเองลำบากไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาได้เงินมาให้นึกถึงคุณค่าของเงินเสมอนะครับ ว่าเงินนั้นไม่ได้หาง่ายๆ ดังนั้นควรบริหารจัดการให้ดีนะครับ แบ่งเก็บแบ่งทำบุญนะครับ สุดท้ายอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับ มีโชคมีลาภ มีแสงสว่างเข้ามาในชีวิต ขอให้ชีวิตนับจากนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ